ยังไงก็เป็นเธอเพียงแต่คนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอยากเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับปีดแปงพี่ยอมให้เธอได้สมดังพิรมหมายแม้เจ็บเพียงไหนก็ทนไหวเป็นแค่คนธรรมดาแค่เธอยอมมาพันนานามีแค่เขามารักที่พอผสมผสานความรักยังมีขมยังมีหวานก็อย่างเช่นโลกนี้ถ้ามีเธอต้องมีฉันอยู่ด้วยกันไม่ว่าจริงหรือว่าฝัน แค่ขอโอกาสเพียงขอให้ฉันได้พิสูจน์ก็ได้แต่คิดและคิดอยู่ไม่ว่าผิดหรือว่าถูกแล้วถ้าคิดแล้วก็จูบ
เธอบอกว่าไม่ใช่ฉันที่ทำให้เธอนั้นยิ้มได้ไม่อยากจะเป็นพี่น้องแค่นับเป็นแฟนคงไม่ใช่เปรียบเธอเป็นเจ้าหญิงอยู่ในวิมานของเจ้าชายต่อให้รักเธอเท่าไรเธอก็คงไม่หันมอง
เธอบอกว่าไม่ใช่ฉันที่ทำให้เธอนั้นยิ้มได้ไม่อยากจะเป็นพี่น้องแค่นับเป็นแฟนคงไม่ใช่เปรียบเธอเป็นเจ้าหญิงอยู่ในวิมานของเจ้าชายต่อให้รักเธอเท่าไรเธอก็คงไม่หันมองโอ้โอ้
บ่ฮักกันละกะ <laughs> อีแตะ ปอยัง